สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทยกับครูพลอยค่ะ คลิปที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ วันนี้จะมาเริ่มในส่วนของการอ่านบทร้อยกรองนะคะ คนไทยนะคะที่เราได้ยินมาก็คือคนไทยเนี่ยจะเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ถ้อยคำและสำนวนที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเนี่ยจึงมักมีเสียงสัมผัสคล้องจองกันนะคะ เช่นก่อร่างสร้างตัว ข้าวยากหมากแพง คดในข้องอในกระดูกนะคะ หรือแม้แต่เพลงร้องเล่นของเด็ก เช่น รีรีข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บข้าวใส่จาน เห็นไหมคะ ก็ยังจะมีคำคล้องจองในเพลงละเล่นของเด็กอีกด้วยนะคะ ภาษาไทยนะคะก็นับว่าเป็นภาษาดนตรีนะคะ คือมีเสียงวรรณยุกต์ 5 ระดับเสียงนะคะ เมื่อนำถ้อยคำนะคะมาเรียงร้อยต่อกันแล้วนะคะ ก็จะก่อให้เกิดบทร้อยกรองหลายลักษณะ เช่น กาบ กลอน โคลง ร่าย ฉัน นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการนำบทร้อยกรองบางรูปแบบนะคะ มาผสมประสานกันนะคะ และเรียกว่ากาบห่อโคลงบ้าง กาบเหบ้าง หรือลิลิตบ้างก็มีนะคะ บทร้อยกรองที่คนไทยได้สร้างขึ้นนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีความงดงาม และก็มีคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นการอ่านออกเสียงร้อยกรองให้ไพเราะนะคะ และก็เกิดความซาบซึ้งและมีอารมณ์ร่วมนั้น ผู้อ่านจะต้องอ่านบทร้อยกรองทั้งการอ่านออกเสียงเป็นทำนองต่างๆนะคะ ตามลักษณะฉันทลักษณ์อันเป็นสิ่งที่กำหนดให้ทำนองแตกต่างกันไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของบทร้อยกรองประเภทต่างๆนะคะ บทร้อยกรองภาษาไทยนะคะที่มีหลักๆอยู่ก็มี5ประเภทนะคะ ก็คือโคลง ฉัน กาบ กลอน ร่ายนะคะ เรามาเริ่มกันที่โคลงนะคะ โคลงนะคะจะเป็นคำประพันธ์ดั้งเดิมของไทยนะคะ นิยมแต่งอย่างแพร่หลายนะคะ ก็อย่างน้อยในช่วงของต้นกรุงศรีอยุธยานะคะสำหรับโคลงสี่สุภาพนะคะ ถือเป็นโคลงที่ได้รับอิทธิพลจากโคลงที่แพร่หลายในล้านนานะคะ แทนโคลงดั้นที่ใช้อยู่แต่เดิมนะคะ ด้วยฉันทลักษณ์ที่ไม่ซับซ้อนนะคะ จึงถือเอาโคลงสี่สุภาพนะคะ มาเป็นพื้นฐานสำหรับการแต่งและการอ่านคำประพันธ์ประเภทโคลงในปัจจุบันนะคะ ต่อไปประเภทฉันท์ค่ะ เป็นคำประเภทหนึ่งนะคะที่มีการบังคับ คำคารุละหุนะคะคารุก็คือเสียงหนักละหุก็คือเสียงเบานะคะ จำแนกลักษณะการแต่งออกเป็น2ช่วงนะคะได้แก่ฉันท์รุ่นเก่าเช่นสมุททโคตหรือและก็อนิรุทธนะคะฉันท์ปัจจุบันนะคะอาจพิจารณาว่าเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3เรื่อยมานะคะแล้วก็เริ่มมีการนำเอาคำบาลีสันสกฤตเข้ามาใช้ด้วยนะคะ ต่อไปในส่วนของกาพย์ค่ะกาพย์นะคะเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งของไทยค่ะนิยมแต่ง3ประเภทคือกาพย์ยานี11กาพย์ฉบัง16และกาพย์สุรางคนาง28นะคะ ในสมัยโบราณนะคะนิยมแต่งกาพย์ทั้ง3ประเภทนี้สลับกันค่ะต่อไปนะคะจะเป็นกลอนค่ะกลอนนะคะเป็นคำประพันธ์ที่เกิดหลังที่สุดแต่แต่งง่ายที่สุดนะคะและเป็นคำนิยมที่แพร่หลายมากที่สุดนะคะด้วยกลอนนะคะจะมีทั้งจังหวะและทำนองเฉพาะตัวคือกลอนหนึ่งบทนะคะจะมีสี่วรรคได้แก่วรรคสดับวรรครับวรรครองและก็วรรคส่งนะคะการอ่านคำกลอนนะคะจะเน้นให้เห็นสัมผัสนอกที่ถูกต้องชัดเจนนะคะและก็บางคำกลอนเนี่ยก็จะมีสัมผัสในที่ทำให้เกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะร่ายนะคะเป็นคำประพันธ์ที่เก่าแก่มากที่สุดของไทยนะคะข้อบังคับต่างๆนะคะมีเพียงคำสุดท้ายนะคะที่ส่งไปสัมผัส กับวรรคถัดไปนะคะจะมีกี่วรรคก็ได้นะคะจะสั้นหรือยาวแค่ไหนก็ได้นะคะไม่มีการกำหนดนะคะว่าเราจะ แต่งยาวหรือสั้นแค่ไหนนะคะแล้วก็นะคะแต่ละวรรคนะคะอาจจะมีคำมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการอ่านบทร้อยกรองนะคะบทร้อยกรองหรือกวีนิพนธ์นะคะมีการอ่านได้2ลักษณะนะคะคือการอ่านออกเสียงธรรมดาและอ่านทำนองเสนาะค่ะอ่านออกเสียงธรรมดานะคะเป็นการอ่านออกเสียงแบบเสียงพูดปกตินะคะเหมือนอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะแต่ต้องเว้นจังหวะให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของบทประพันธ์แต่ละชนิดนะคะมีการเน้นคำรับสัมผัสเพื่อเพิ่มความไพเราะนะคะรวมทั้งสามารถใส่อารมณ์ให้เหมาะสมและก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนั้นๆได้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นการอ่านทำนองเสนาะการอ่านทำนองเสนาะนะคะเป็นการอ่านที่มีสำเนียงสูงต่ำหนักเบาสั้นยาวทอดเสียงมีเสียงเอื้อนมีการเน้นจังหวะเน้นสัมผัสให้ชัดเจนนะคะเพื่อเพิ่มความไพเราะและทำให้เกิดอารมณ์คล้อยตามนะคะดังนั้นผู้อ่านต้องมีน้ำเสียงสำเนียงที่เหมาะสมกับลักษณะเนื้อความที่อ่านเช่นบทเล้าโลมบทเกี้ยวพาราสีตัดพ้อโกรธเกรี้ยวคร่ำครวญโศกเศร้าเป็นต้นนะคะ แล้วก็การอ่านบทร้อยกรองนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติของผู้อ่านดังนี้ค่ะ 1. มีความรู้เรื่องฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองที่จะอ่านนะคะ เพื่อให้สามารถอ่านได้อย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ 2. มีความช่างสังเกตรอบคอบปฏิภาณไหวพริบดี 3. มีทักษะและสมาธิในการอ่าน อ่านไม่ผิด อ่านไม่ตกหล่นนะคะ หรือไม่ต่อเติม ซึ่งจะทำให้ความหมายของความนั้นผิดเพี้ยนไปนะคะ 4. ค่ะ มีความเพียรพยายามนะคะ อดทนในการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ 5. มีความรักและสนใจอย่างแท้จริงนะคะ 6. ค่ะ มีความเชื่อมั่นในตนเองและกล้าที่จะแสดงออกค่ะ 7. มีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีในที่นี้นะคะ คือการรักษาสุขภาพในส่วนของอวัยวะในการออกเสียงนะคะ คือคอและก็ปากของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 8 ค่ะ มีน้ำเสียงแจ่มใสนะคะ อวัยวะในการออกเสียงนะคะ ไม่ผิดปกตินะคะ ต่อไปจะมาเริ่มในส่วนของหลักเกณฑ์ในการอ่านนะคะ ก็มี1นะคะ ศึกษาคำประพันธ์ชนิดต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะอ่านนั้นเนี่ย เราก็ต้องศึกษาข้อความหรือข้อมูลหรือเนื้อเรื่องนะคะ ก่อนที่จะไปอ่านเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย ปรับอารมณ์และก็น้ำเสียงให้เหมาะกับเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไป 2 ค่ะ อ่านบทร้อยกรองเป็นสำนวน หรือสำเนียงการอ่านแบบร้อยแก้วธรรมดานะคะ อ่านออกเสียงให้ดังชัดเจนให้ได้จังหวะนะคะ หรือช่องเสียงตามรูปแบบร้อยกรองชนิดนั้นๆนะคะ ออกเสียงคำต่างๆให้ชัดเจนและถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะคำควบกล้ำนะคะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ก็ควรที่จะออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ฝึกอ่านทอดเสียงโดยอ่านผ่อนเสียงและผ่อนจังหวะให้ช้าลงนะคะ เป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องจากการอ่านคำแต่ละคำให้ชัดเจนค่ะ โดยให้ผู้ฝึกอ่านนะคะ ลากเสียงให้ยาวออกไปเล็กน้อย และจึงอ่านทอดเสียงนั้นค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ อ่านใส่ทำนองเสนาะ ซึ่งมีลักษณะสำคัญคือ การแบ่งช่วงเสียงของคำในวรรคในบาทในบทให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้สอดคล้องกับลักษณะวรรณศิลป์ที่มีอยู่ในบทร้อยกรองนั้นๆนะคะ การใส่ทำนองเสนาะนี้นะคะ ให้เลือกตามแบบแผนที่นิยมกันมากนะคะ ผู้อ่านต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการอ่าน โดยคำนึงถึงความไพเราะเป็นสำคัญค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ฝึกอ่านบทร้อยกรองชนิดต่างๆ เพื่อที่จะทำให้รู้จังหวะ วรรคตอน ท่วงทำนอง ลีลานะคะ จนเกิดความแม่นยำในทำนองค่ะ ซึ่งนะคะการอ่านทำนองเสนาะนะคะ ให้เกิดความไพเราะนะคะ จะมีวิธีดังนี้ค่ะ1นะคะก็จะเป็นการทอดเสียง ต่อไปคือการเอื้อนเสียง การครั่นเสียง ซึ่งการครั่นเสียงนะคะ คือการทำให้สะดุดสะเทือนเพื่อความไพเราะเหมาะสมกับบทร้อยกรองบางตอนเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการครวญเสียงนะคะ ซึ่งเหมาะแก่บทที่ใช้ในการวิงวอนโศกเศร้านะคะ ต่อไปก็คือหลบเสียงนะคะ คือการเปลี่ยนเสียงนะคะ หรือหักเสียงหลบจากสูงลงไปต่ำนะคะ แล้วก็จะมีการกระแทกเสียง คือการลงเสียงในแต่ละคำให้หนักเป็นพิเศษนะคะ มักใช้บรรยายความโกรธ ความเข้มแข็ง หรือตอนที่ต้องการความศักดิ์สิทธิ์นะคะ และก็ข้อ 6 นะคะ ฝึกใส่อารมณ์ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราอ่านนะคะทำได้โดยการออกเสียงหนักเบาอ่อนโยน ช้าเร็ว กระแทกกระทั้นนะคะ ทอดเสียงเนิบช้าละมุนละไม เสียงสูงเสียงต่ำโดยเปลี่ยนแปลงเสียงไปตามอารมณ์ความรู้สึกของบทร้อยกรองแต่ละวรรคแต่ละตอนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็อยากจะฝากกิจกรรมทบทวนความรู้ ให้นักเรียนเขียนสรุปลักษณะของบทร้อยกรองประเภทต่างๆ 5 ประเภทนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทย ขีดเส้นหน้าและลงวันที่แบบเต็มให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ